ตายทั้งเป็น เหมือนกูเลย น่าสงสารว่ะ ปีนี้มันผิดแผนไปหมดเลยวะ เดือนก่อนงานก็ cancel แล้วแฟนก็ดันมาบอกเลิกก่อนบินอีก จะทิ้งตั๋วก็เสียดายตังค์ เอาวะ เที่ยวเที่ยวไป เดี๋ยวก็ลืม เฮ้ย ลืมเงินสด พังตั้งแต่เริ่มเลย รอดแล้วเว้ย เวลา สถานที่ สายรถไฟ สภาพอากาศ เป๊ะ ขาดแค่มัน Single trip เอาตามนี้ก่อนก็ได้วะ วันนี้ไม่ได้ดั่งใจเลยวะ ฮิโร่ใครวะ ลอกแฮชแท็กกันชัดๆ เอาที่สบายใจเลย
はい、すいません。お待たせいたしました。こちらでコース以上でございます。
กันหนุ่งกันหนิงกันเข้าไป
Excuse me,
はい。
check please.
はい、ありがとうございます。失礼いたします。
แพงว่ะ เงินสดไม่พอแน่
ありがとうございます。
เฮ้ย Begin again ไอ้เบส เลิกกันไม่ถึงอาทิตย์ มีใหม่แล้วเหรอวะ ไอ้เลว
大丈夫ですか？
ชั่ว
อีป่านตายยังคะ
ยัง
ดูในไอจีแกเหมือนคนอกหักครั้งแรกเลยวะ
แค่นี้นะ
ล้อเล่นแกเป็นแบบเนี้ยฉันว่าไม่รอดถึงพรุ่งนี้ว่ะฉันมีที่เที่ยวแนะนำไกลหน่อยแต่แกต้องไป
อืม วัดตัดใจ งมงายว่ะ เชื่อก็โง่ละ อ้าว ฮีโร่ ไหนดูหน้าคนลอกแฮชแท็กหน่อยดิ เฮ้ย งานคราฟต์นี่หว่า โห ล้ำว่ะ ตามไปดูดีกว่า แท็กโลผิดปะวะ ไหนวะ Inception เอาวะ ไหนๆก็มาละ
ป่านตกลงแกออกไปไหนปะเนี่ย
ฉันว่าฉันเลื่อนตั๋วกลับเลยดีกว่า
กลับมาแล้วมันช่วยอะไรได้วะ
แล้วถ้าอยู่ต่อ มันจะช่วยอะไรได้วะ อยากเห็นของจริงเลยว่ะ เฮ้ย กระเป๋าตังค์ลืมไว้แถวเมื่อกี้แน่เลยว่ะ ซวยละอีป่าน กลับไปจะหาเจอป่ะวะเนี่ย นั่นไง โดน Google Map เล่นละ
すいません。すいません。こちらさっき落としてたんですけど、違います
Mine.
か？あ、よ かったです。はい。
Thank you very much. Thank you, thank you. ありがとうございます。 <laughs> Ah, wait, wait, wait. Can you tell me how to go to the nearest train station?
ああ、ここはあそこにあります。ここの道まっすぐ行って、あの橋を渡るとすぐそこにありますよ。ああ、オッケー。じゃあ、ここ座って一緒に行きましょう。
はい。ありがとうございます。
はい。
นี่เรามาถึงจุดนี้ได้ไงวะ วันนี้โคตรมั่วเลย แต่หนุกดีว่ะ พรุ่งนี้เอาอีกดีกว่า
Hey, we're close. Drink this, it will help. Have you been to Fuji?
No, Fuji is too far and I have no time.
I gotta go.
Fuji is not that far. You can make it on time.
No, I can't.
Yes, you can.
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 เดี๋ยวนะ เราบิน10 โมง ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ฟูจิแล้วรีบกลับก็น่าจะทันนี่หว่า หรือไม่ทันวะ หรือทัน ยังไงดีวะ ช่างแม่ง ไปดีวะ Unexpected ไหมละมึง
どうしちゃった？あれ、どうしたの？
<clears throat>
どうした？
My car is broken.
え？
My car
外人？
is broken.
Broken？なんだ？あ、壊れたのか。あ、 Repair。
Yes, repair.
あ、 repair。
Please, please.
うん。これは、そうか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 。Where are you from?
I'm from Thailand.
あ？
Thailand.
タイ。
Thai.
タ
Thai.
イ。
Thai.
Where did you go?
The shrine.
え？
Japanese.
ああ、大丈夫大丈夫。
คุยไม่รู้เรื่องว่ะ อีป่าน แกจะพาตัวเองมาลำบากทำไมวะ ทำไมไม่นอนแช่น้ำสบายๆอยู่ที่โรงแรม อ๋อ มันนี่เอง ขอบใจมากที่ทำให้เจอ7 วันที่พังที่สุดในชีวิต
ใครเป็นคนกำหนดไว้
โคตรเมื่อยเลยวะ กลับไปต้องเข้าร้านนวด
หากบังเอิญเส้นทางที่เราเลือกเดินมันไม่เป็นอย่างใจ
อีชา วัดตัดใจแม่ง
หยุดเวลาใน
ไม่ช่วยอะไรเลย
การควบคุมทิศทางไม่มีใครบอกไว้ จะเป็นเช่นไร ไม่รู้เลย
นี่เรามาทำอะไรที่นี่วะ
บางที่เราช่างดูคล้าย ฝุ่นละอองที่รอเคลื่อนไหวด้วยลมไร้จุดหมาย ธรรมดาที่เราต้องยอมให้รอยยิ้มหล่น
เออว่ะ ก็ไม่ได้แย่นี่หว่า
แต่จะเป็นเช่นไร
ดีกว่าที่คิดไว้อีก
ไม่รู้
Thank you very much. ありがとうございます。
じゃあ、富士すぐ行って。うん、うん、うん。
Yes, thank you very much.
バイバイ。
โดยไม่ทันตั้งตัวข้ามความมืดมัวไม่เป็นดังใจ กลับได้พบได้เจอความหมาย ทำให้รู้ความจริงว่าความคาดหวังที่มีมากมาย ให้โยนทิ้งยังง่ายได้ เพราะว่าสุดท้าย ไม่จำเป็นต้องรู้เลย อย่ารู้เลย ว่าใครเป็นคนกำหนดไว้
カードでございます。ありがとうございました。
ありがとうございます。
อย่ารู้เลย